สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะ วางแผนชีวิตงานเงิน งานเงินรักและเรื่องราวของข้อเออ เรื่องราวของความรักเนื้อคู่นะคะ เราเชื่อมโยงดวงดาว วัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ รอบวงโคจรของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มกันต่อไปที่ ชาวราศีมิถุนธาตุลมนะคะ ภาพรวมค่ะ พอสังเขปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุน ติดตามทั้งการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกัน สม่ำเสมอค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรงค่ะ ราศี มิถุนธาตุลม นะ ชีวิตสมดุลลงตัว จะ balance แล้วนะคะ ปัญหา คลี่คลายไปตามวันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เวลากับเวลาปัญหาคลี่คลายได้ทุกสิ่ง เมื่อให้เวลาค่ะ นี่ก็ได้ทำธุรกิจ เล็กๆนะ เป็นเจ้าของกิจการของตนเองได้เลยนะ สิ่งที่ปรารถนา คล่อง กระปี้กระเป๋านะคะ มีบริวารค่ะ อดีตเกิดขึ้นแล้วก็จบไปแล้ว อดีตนั้น ก็มี เพื่อน กัลยาณมิตร นะมีความรักมีคู่ ก็มีมาให้เลือก มีรักแล้ว ก็ มีอีกรักแทรกเข้ามา คนเจ้าชู้นะคะ ได้เริ่มต้นใหม่แล้วค่ะนะปัญหาเก่าๆ ผ่านไปแล้ว นะ อนาคตก็ มีคู่เริ่มต้นใหม่ค่ะ กระฉับกระเฉงค่ะ ทำการค้า ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยวิธีแก้ไขที่ ความประมาท คือหนทางของความไม่แน่นอนของชีวิต อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แก้ไขปัญหาที่ตัวเรา นะมุ่งไปที่ การงานค่ะทำหนักเหน็ดเหนื่อยค่ะ นะดูแลรับผิดชอบหน้าที่ การงานของตนเองงานหนัก แบกหามทำหามรุ่งหามค่ำ ธุรกิจนี้ มั่นคงค่ะ นะกัมมะนะคะ ส่วน การงานนะอาชีพนะ ได้เติบโตค่ะ ลาภนั้น ลาภไม่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะ ลาภนี้นะของชาวมิถุน ลาภะ อุปสรรคปัญหา ไม่ใช่ใครก็คือตัวเราเอง ปัญหาก็ไปพบรัก นะรักทางไกลค่ะ รักนี้ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงค่ะโลภมากลาภลาภหายเลือกได้หนึ่งเดียวนะคะอสุรินราหู ราหูครูท่านทักนะได้ลาภนะ ลาภนี้ก็จะนำพาให้พบกับความเจริญก้าวหน้านะผู้อุปถัมภ์ก็คือคู่ค่ะ นะสิ่งที่ได้มา ทำให้ชีวิตได้พบกับ นะสิ่งที่ได้มา เลือกได้หนึ่งเดียวค่ะ นะถ้าเลือกได้ก็เลือกคนรัก ที่ทำการงาน และความมั่นคงผูกพันกันนะรักที่มีปัญหานั้น เราก็อย่าไปอยากได้นะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดค่ะ โลภมากลาภหายค่ะเลือกได้หนึ่งเดียวค่ะรักซ้อน อันนี้จอมขมังเวทนะคะ ต้องมีสติค่ะ การตัดสินใจให้เด็ดขาดอย่าลังเลและโลเลค่ะ อุปสรรคเหน็ดเหนื่อยยากหน่อย ก็จะนำพาให้ได้ตัดสินใจ เพื่อจะ เริ่มต้นนะคะนะอันนี้ จะมีโชคถ้าตัดสินใจ ให้เด็ดขาดนะไม่อยากอะนะ เลือกได้หนึ่งเดียวนะคะ โลภมากลาภหายไปดูค่ะ ลาภผลที่ได้นะก็ใช้เสน่ห์นะ ให้ถูกที่นะถูกคนนะถูกเวลาก็จะได้พบกับ อนาคตที่ คู่ ทำการงานการค้าร่วมกันนะคะ นะต้องมีสติค่ะ อย่าเอาเปรียบใคร และ นะ อย่าเอาเปรียบใครค่ะเนี่ย ก็จะรอด มีสตินะคะ กับคนที่ ใช่ค่ะ สนับสนุนการงาน คนมีของค่ะ ใช้ของ ด้วย การมีสติ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็ อันนี้เป็นคนในฝันนะคะเนี่ยนะถึงว่าอยากนะ ไล่ล่าหาความฝันสำเร็จ รู้คุณค่าของตนเองค่ะ ขยันหารักก็มีการเงินใช้ไม่ขาดมือ ความประมาทคือหนทางของความไม่แน่นอนของการเงินนะคะ คิดฝันไล่ล่าลงมือทำค่ะหา การเงินค่ะ เป็นคนเชื่อมั่นในตนนะคะ บริวารที่เขาเนี่ยไปเกี่ยวข้อง ไปพบกับบริวารนี่แหละก็คือเนี่ย ชาวมิถุนเนี่ยแหละ ไปพบกับบริวารนะได้บริหารการงานใหญ่โตหนักเหน็ดเหนื่อยแบกหาม เขาเนี่ย ขยันหารายได้ คนไล่ล่าความฝันในเรื่องการเงิน บริวารที่ไปเกี่ยวข้อง ก็ต้องมีธุรกิจที่มั่นคง นี่แหละ ชาวมิถุนนี่แหละ ปัญหา ห่างไปตามวันเวลา นะแก้ไขปัญหาได้ค่ะ คิดแล้ว ไม่ลงมือทำค่ะ นะได้แต่ส่องค่ะ อยู่เบื้องหลังค่ะ ใช้แต่คอมพิวเตอร์นะโชคดีจากการได้เป็นชาวส่องนะคะ คนไม่เปิดเปิดเผยตัวนะปัญหาเนี่ย นะนี่แหละเขาเลยเนี่ย เนี่ยคนนี้เป็นบริวารของ มิถุนค่ะ นะหลงเหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อนนะทางนี้เขามีเสน่ห์นะคะชอบหว่านโปรยเสน่ห์ค่ะ นะ คนป่วยหนักค่ะ โดนพ่อไม้แม่ไม้ ล้ม แล้วก็ ล้มอีกนะ รักเด็กค่ะ คนเจ้าชู้ค่ะ นะถ้าทางนี้เด็กทางนี้ผู้ใหญ่กว่าค่ะ ยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมดยิ่งให้ยิ่งได้เลือกได้หนึ่งเดียวนะคะ Humility เข้าใจตนเองก่อนก่อนที่จะเข้าใจคนอื่นนะคะ ก็รอดนะคะ คือกำไรชีวิตค่ะ เข้าใจเพื่อนมนุษย์ Freedom มีอิสระเสรี เหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างไม่ได้อยู่ในกรงขังนะคะ ทางโน้น ทางโน้นจอมขมังเวท กว่านะ แต่ไม่เปิดเผย ทางโน้นนะ ไม่ใช่ชาว มิถุนค่ะ มิถุนแค่ มีสติก็รอด